ค่ะมื้อนี้คุณครูสิมาเว้าถึงเรื่อง เพลงมีลิขสิทธิ์กับเพลงไม่มีลิขสิทธิ์แตกต่างกันอย่างไรนะคะ คุณครูลองทำมาแล้วสองวันนะคะ คุณครูลองทดลองแล้ว เพราะว่าคุณครูไปดูเพจใหญ่เพจหนึ่งมานะคะ เพิ่นแนะนำมาว่าเพลงมีลิขสิทธิ์จะจะขึ้นแบบนี้นะคะแล้วก็เพลงบ่มีลิขสิทธิ์จะขึ้นแบบนี้ คุณครูก็เลยลองเอามาใส่กับคลิปเจ้าของเบิ่งค่ะ มันก็เห็นผลจริงๆนะคะ คลิปที่มีลิขสิทธิ์นั้นบ่สามารถสร้างรายได้ให้คุณครูได้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีการส่งมาแจ้งเตือนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าส่วนคลิปที่ไม่มีลิขสิทธิ์นั้นสามารถสร้างรายได้ให้คุณครูได้ค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะว่าคลิปใดเพลงใดที่ติดลิขสิทธิ์จะมีลักษณะแบบใด แล้วก็อันใดอันใดที่บ่ติดลิขสิทธิ์สามารถสร้างรายได้ได้เนาะค่ะเนาะคุณครูจะเอาคลิปที่คุณครูทำมาให้ดูค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ไปดูค่ะ คลิปนี้คือคลิปที่มีลิขสิทธิ์นะคะ เห็นบ่ค่ะ จะมีตัวโน้ตอยู่ข้างล่างเนาะค่ะ ส่วนคลิปนี้คือคลิปที่ไม่มีลิขสิทธิ์ค่ะ จะมีแค่รูปโลกอย่างเดียวค่ะ นี่ละค่ะคลิปที่บ่มีลิขสิทธิ์ บนกับล่างบ่สามารถสร้างรายได้ได้เนาะค่ะ ส่วนคลิปนี้สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ ของคุณครูเองค่ะบ่รู้ว่าของของคนอื่นจะเป็นคือของคุณครูบ่เนาะค่ะ อ่า ของคุณครูเป็นแบบนี้ก็เลยเอามาบอกต่อจ้า